เราจะมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะอาร์เซนอลกันนะครับ ที่ต้องบุกไปเยือนเชลซีในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก ซึ่งอาร์เตต้าก็ออกมาอัปเดตความพร้อมและอาการบาดเจ็บของนักเตะกันแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่นักเตะที่หมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้ คนแรกได้แก่ริคาร์โด คาลาฟิออรี่ยังไม่พร้อมลงเล่น เนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออาร์เตต้าระบุว่าต้องพักราว 2-3 สัปดาห์ คนต่อมาปีเอโร อินคาปิเอยังไม่พร้อมเช่นกันหลังจากได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ส่วนคริสเตียน มอสเกราและแม็กซ์ ดาวแมนทั้งคู่อยู่ระหว่างฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ และต้องใช้เวลาพัก 2-3 สัปดาห์เช่นกัน ส่วนนักเตะที่ต้องรอเช็คความฟิต คนแรกได้แก่วิลเลียม ซาลิบา มีอาการบาดเจ็บทำให้พลาดเกมเอฟเอคัพนัดล่าสุดอาร์เตต้าบอกว่าซาลิบายังไม่ฟิตเต็มร้อย และเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ยังคงต้องลุ้นในเกมนี้ และอีกคนเรนโด ทรอสซาร์สถานการณ์คล้ายกับซาลิบา คือพลาดเกมก่อนหน้าและสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ แต่อาร์เซนอลก็ยังมีข่าวดี ได้ไคฮาแวร์ตซ์กลับมาเป็นตัวเลือกในแดนหน้าหลังจากลงเป็นตัวสำรองในเกมนัดที่แล้ว ส่วนแกนหลักคนอื่นๆ บุกโยซาก้า มาร์ติน โอเดการ์ด และดีแคนไรซ์คาดว่าพร้อมลงสนามช่วยทีมในเกมนี้ ในเกมนี้อาร์เซนอลค่อนข้างมีปัญหาจากการขาดหายไปของคาลาฟิออรี่และอินคาปิเอทำให้เหลือแบ็กซ้ายไมล์ ลุยส์ สเกลลี่คนเดียวที่ฟอร์มดรอปลงไปในฤดูกาลนี้ แถมยังต้องลุ้นซาลิบา ซึ่งทำให้อาจมีการปรับเปลี่ยนในเกมรับพอสมควร ทุกคนคิดว่าอาร์เซนอลจะสามารถชนะเชลซีในเกมนี้ได้หรือไม่ ก็คอมเมนต์สกอร์มากันได้นะครับ